ชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชร ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากการแพร่ระบาดยาเสพติดในทุกช่วงวัย ตั้งแต่เด็กและเยาวชนไปจนถึงผู้ใหญ่ เราจึงน้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินงานเพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด ตามองค์ประกอบหลัก สามก และ สามย อย่างต่อเนื่อง เราดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับ สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ ที่ระบุรายละเอียดกิจกรรม วัตถุประสงค์ ระยะเวลา เป้าหมาย งบประมาณและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน กที่หนึ่ง กรรมการ กรรมการมาจากการสมัครและสรรหา มีการยกมือเสนอชื่อคัดเลือกคณะกรรมการเป็นที่ยอมรับของสมาชิก มีผังโครงสร้างประกอบด้วย ประธาน รองประธาน เลขา เหรัญญิก และกรรมการ แบ่งฝ่ายการทำงานออกเป็นสี่ฝ่าย คือ ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายติดตามและประเมินผล ซึ่งกำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน คณะกรรมการที่เป็นตัวแทนของสมาชิก ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทุกภารกิจ โดยมีระเบียบปฏิบัติข้อบังคับสำหรับกรรมการ คือ การประชุมสม่ำเสมออย่างน้อย หก ครั้งต่อปี กรรมการต้องเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า สองในสาม มีการจดบันทึกรายงานการประชุม โดยคณะกรรมการมีวาระการปฏิบัติหน้าที่คราวละ หนึ่ง ปี กที่สอง กองทุน เรามีบัญชีชมรมที่เปิดไว้โดยเฉพาะที่ธนาคารกรุงไทยสาขากำแพงเพชร มีระเบียบเบิกจ่าย สองในสาม ตามมติที่ประชุม และระเบียบหลักเกณฑ์ที่กำหนดระบุไว้อย่างชัดเจน มีการบริหารจัดการกองทุนที่ดีด้วยการจดบันทึกรายการต่างๆ ลงในสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นปัจจุบัน แหล่งที่มาของกองทุนประกอบด้วย หนึ่ง การบริจาค จากอาสาสมัครคุมประพฤติ เจ้าหน้าที่ และบริษัทเฉาก๊วยชากังราว สอง การสนับสนุนจากส่วนราชการ เช่น กรมคุมประพฤติ มูลนิธิแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด และสาธารณสุขจังหวัด สาม การระดมทุน จากเงินรางวัลการประกวด การขายสินค้าของชมรม กอที่ สาม กิจกรรม ชมรมของเรามีกิจกรรมที่หลากหลายภายใต้สโลแกน กล้วยไข่พันธุ์ดี To be คุมประพฤติคืนคนดีสู่สังคม ทุกกิจกรรมมีความเหมาะสมและสอดคล้องกับ สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น เปิดรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมรวมตัวสมาชิกเพื่อรวมพลคน To be บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในชุมชน รณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน ขับขี่ปลอดภัยไม่ใช้สารเสพติด กิจกรรมรักต้นไม้ ใส่เสื้อชมรม ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆผ่าน เฟซบุ๊ก ชมรม จัดรายการเสียงตามสาย การตรวจหาสารเสพติดในกลุ่มสมาชิกและเจ้าหน้าที่ร่วมกับโรงพยาบาลกำแพงเพชร รณรงค์แยกขยะ เป็นต้น ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน มีกิจกรรมเด่นดังนี้ กิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ เช่น การอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด การจัดค่ายการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาแบบกลุ่ม ตามโครงการ To be คืนคนดีเมืองกำแพง มีศูนย์เพื่อนใจมุมให้คำปรึกษา มีปัญหาปรึกษาฟรี To be ช่วยได้ จัดกิจกรรมฝึกอาชีพ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ทำพวงกุญแจกล้วยไข่ ทำหมูฝอย ฝึกอาชีพค้าขาย โดยจัดตลาดนัดคนดี To be number one จัดกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม เช่น เปิดตู้ปันสุข ผลิตสบู่เหลว เฟสชิลด์ ส่งมอบแด่บุคลากรทางการแพทย์ และบริจาคโลหิต เรามีแผนงานโครงการ ใครติดยายกมือขึ้น เพื่อช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกที่ยังมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยการสอดส่องดูแล คัดกรองสมาชิก ด้วยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดอย่างต่อเนื่อง หากพบผู้เสพประสานส่งต่อให้เข้ารับการบำบัดรักษาในระบบสมัครใจตามความต้องการของสมาชิกและครอบครัว ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดาวกระจายเครือข่ายคุมประพฤติ ด้วยกิจกรรมเด่นดังนี้ จัดกิจกรรมร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิม เช่น จัดบูธและนำเสนอผลการดำเนินงานของชมรมร่วมกับ เรือนจำกลางกำแพงเพชร บริษัทบิ๊กซี ชุมชนบ้านท่าไม้แดง และบ้านทุ่งมหาชัย ตามโครงการ To be Number One กำแพงเพชร จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกแกนนำชมรมเครือข่ายเดิม โดยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคประสบการณ์การทำงาน To be Number One ในกิจกรรม To be Number One Connection เพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน เช่น จังหวัดกำแพงเพชร สาธารณสุข ศูนย์ยาเสพติด อบจ บริษัทเฉาก๊วยชากังราว และอาสาสมัครคุมประพฤติ ให้การสนับสนุนงบประมาณต่อยอดกิจกรรม และร่วมเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นำทีมโดย นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน พร้อมด้วยท่านสสจ ท่านประธานอาสาสมัครคุมประพฤติ คณะอนุกรรมการฟื้นฟู นอกจากนี้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติ และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน เป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรม ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมกับเราทุกกิจกรรม เช่น จัดบูธนำเสนอผลการดำเนินงาน กิจกรรมฝึกอาชีพ กิจกรรมตลาดนัดคนดี To be number one เป็นต้น ผลการดำเนินงาน เราปฏิบัติงานตามแผนงานประจำปีครบทั้ง สิบหก แผนงาน ห้าสิบแปด กิจกรรม คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคณะกรรมการร่วมสรุปประเมินผลความพึงพอใจในทุกกิจกรรม มีค่าอยู่ในระดับมาก ร้อยละเก้าสิบ นำปัญหาที่พบมาปรับปรุงพัฒนาชมรม กิจกรรมเด่นที่ชมรมภาคภูมิใจคือ เป็นตัวแทนภาคเหนือเข้าสู่การประกวดการนำเสนอผลงานโครงการ To be Number One ระดับประเทศที่เมืองทองธานี สาม ปีซ้อน ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรม หนึ่ง สมาชิกแกนนำได้โอกาสเข้าร่วมกิจกรรม เช่น สมาชิกมีโอกาสแสดงความสามารถในการนำเสนอผลงานในระดับภาคระดับประเทศ ได้เฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด และมีโอกาสได้รับการคัดเลือกให้เข้าทำงานตามโครงการไทยเข้มแข็งของสำนักงานคุมประพฤติ สอง เรือนจำกลางกำแพงเพชร ได้รับรางวัลดีเด่นด้านการป้องกันปัญหายาเสพติดจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร สาม ชมรมได้รับการยกย่องเป็นแหล่งเรียนรู้ การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจากโรงเรียนบ้านลำมะโกร ได้รับมอบประกาศเกียรติคุณยกย่องเป็นหน่วยงานองค์กรที่มีผลงานดีเด่น ด้านการป้องกันปัญหายาเสพติดจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร และได้รับมอบประกาศเกียรติคุณ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำความดีเพื่อแผ่นดินจากกอรมน สี่ สมาชิกแกนนำหลายคน เป็นแบบอย่างในด้านการกลับไปศึกษาต่อ และมีงานมีอาชีพสุจริตโดยไม่พึ่งยาเสพติด ภายนอกชมรม เรานำผลงานของชมรมไปเผยแพร่ขยายผล โดยการจัดบูธนิทรรศการแสดงผลงานของชมรม เช่น ในโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน กิจกรรม To be Number One Connection เพื่อเป็นประโยชน์ต่อชมรมและเครือข่าย มีผู้มาศึกษาดูงานได้แก่ โรงเรียนบ่อแก้ววิทยา และชุมชนบ้านบ่อแก้ว ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าของเด็กและเยาวชน ความต่อเนื่อง เรามีแผนพัฒนาชมรม ระยะสั้น ระยะยาว และโรดแมปไว้เพื่อแสดงความต่อเนื่องและยั่งยืน มีการรณรงค์ใช้สื่อและจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอทุกปี เช่น ป้ายโลโก้ เสียงตามสาย บูธนิทรรศการ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพจชมรมที่มีผู้ติดตามมากกว่า สี่ร้อย คนเพิ่มขึ้นทุกปี มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความต้องการของสมาชิกตลอดเวลา เช่น การฝึกอาชีพ และตลาดนัดคนดี To be number one มีแผนดำเนินการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่เป็นประจำทุกเดือน ในการประถมนิเทศผู้ถูกคุมความประพฤติและผู้เข้ารับการฟื้นฟู มีการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสมาชิกอย่างต่อเนื่อง โดยการพาไปศึกษาดูงาน ทั้งในและนอกจังหวัด ชมรมของเราใช้โปรแกรม Excel ควบคู่กับฐานข้อมูลกล้วยไข่พันธุ์ดี To be number one ของจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกปี กรรมการชมรมปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม ปัจจุบันกรรมการเป็นรุ่นที่ ห้า กรมคุมประพฤติร่วมสร้างสังคมปลอดภัย คืนคนดีสู่สังคม กล้วยไข่พันธุ์ดี To be คุมประพฤติคืนคนดีสู่สังคม